สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกันเป็นครั้งแรกกับผมครับมิสเตอร์ M1 วันนี้เป็นวันที่ 6 มีนาคมนะครับ 2555 ค่ำคืนนี้ก็มีฟุตบอลแข่งกัน 3-4 คู่ที่เป็นคู่หลักๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชลซีจะเตะกับเบอร์มิงแฮมซิตี้หรือจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ แต่วันนี้ครับผมมิสเตอร์ M1 จะมาพูดคุยกันถึงฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะมาวิเคราะห์ให้คุณผู้ชมได้งงได้สงสัยว่ามันจะมาวิเคราะห์ทำไม หากคุณผู้ชมชื่นชอบฟุตบอลครับค่ำคืนนี้จับจ้องไปที่หน้าจอและผมจะวิเคราะห์แค่คู่เดียวเท่านั้นครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าวันนี้คู่ที่ผมจะพูดถึงนั้นนะครับก็คือฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลที่ 2011 ถึง 2012 ในค่ำคืนวันนี้ครับคู่นี้ครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเอมิเรตส์สเตเดียมรับการมาเยือนของ เอซีมิ ลานจากอิตาลี ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 นะครับเพราะว่านัดแรกนั้น เอซีมิลานถล่มอาร์เซนอลมาแบบเละเทะ 4-0 นะฮะ สำหรับสภาพวันนี้นะครับสนามเราเตะกันที่เอมิเรตส์สเตเดียมความจุนะครับ 63,355 ที่นั่งจะบอกทำไมเนี่ย ผู้ตัดสินวันนี้ครับดาเมียสโคมีนามันยังมีหน้ามาตัดสินอีกเหรอของสโลวีเนียครับนักเตะที่น่าจับตามองจับหูก็ไม่ได้เพราะมองไม่เห็นต้องจับตามองดูคนเดียวครับโรบินฟานเพอร์ซี่กองหน้าของอาร์เซนอลและก็สลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับกองหน้าของ AC มิลาน ที่วันเสาร์ก็เพิ่งยิงเละเทะมาเหมือนกันนะฮะ สำหรับเวลาเตะในค่ำคืนวันนี้ครับ 2:45 ถ่ายทอดสดทางช่องน้อยสีไทยทีวีสีช่อง 3 สภาพอากาศวันนี้ที่เอมิเรตส์สเตเดียมนี่บินไปดูมาเองเลยนะท้องฟ้าอากาศสดใสเมฆหมอกบางๆหมอกจางๆหรือควันน่ะเองเพราะๆก็ฟังกันไปดูบอลไปอุณหภูมิในวันนี้เวลาตอนที่เตะก็ประมาณ5องศาเซลเซียสถึง8องศาเซลเซียสความชื้นสัมผัสกับ 76% จะรู้ไปทำไมอะไรวะ สำหรับวันนี้ครับนักเตะที่ติดโทษแบนนะครับก็จะมีมัสซิโม อัมโบรซินีของ EAC มิลานนะครับ นักเตะที่บาดเจ็บครับมาดูกันดีกว่านะฮะอาร์เซนอลครับทางด้านฝากฝั่งของทีมเจ้าบ้านมีมิเกลอาร์เตต้าอาบูดีอาบีอังเดรซานโตสเซบาสเตียนสกิราชีอารอนแลมซี่โยฮันชิรูนะฮะฟรานซิสโกโกแลงนะครับแพรมาเตซักเกอร์แล้วก็แจ็คมิวเชีย นะครับผมส่วนทางด้านฝากฝั่งของ AC มิลานนะจะมีอเล็กซานโดปาโตมักซี่โลเปสเควินบรินบัวเต็งนะครับคาเรนเซดอฟอันโตนิโอคาสโนเจนนาโรกัตตุโซอเล็กซานโดรเนสตานี่ก็เรียกได้ว่าตัวหลักๆเหมือนกัน เหนื่อย ย้อนกลับมาดูทางด้านอาร์เซนอลครับ ก็ช่วงนี้ก็อยู่ช่วงขาขึ้นนะครับ ตัวก็อยู่กับที่ขาขึ้นไปอย่างเดียว ชนะ 2 นัดติดครับ ถล่มสเปอร์มา 5-2 แล้วก็ชนะลิเวอร์พูล 2-1 ซึ่งเรียกได้ว่าถ้าในลีกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วเนี่ย อาร์เซนอลชนะติดกันมาแล้ว 4 นัดครับ ทำให้อาร์เซนเวนเกอร์เนี่ยได้รับรางวัลไปด้วยโค้ชยอดเยี่ยมในเดือนกุมภาพันธ์ของพรีเมียร์ลีกนั่นเองครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับในนัดก่อนหน้านี้นัดแรกที่เจอกันระหว่าง เอซี มิลานที่เปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนั้น นะกลางเดือนที่แล้วก็โดนถล่มไป 4-0 ก็เป็นผลนะฮะทำให้โอกาสในการเข้ารอบของอาร์เซนอลในนัดนี้เรียกได้ว่าลิบหลีลิบหลีน้อยลงน้อยลงเหลือเกินนะครับ ถ้าอยากจะเข้ารอบจริงๆ ต้องหาพี่กบครับ พี่กบทรงสิทธิ์ของเราเนี่ยแหละครับปาฏิหาริย์ไม่มีจริง พี่กบก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าปาฏิหาริย์ไม่มีจริงนะฮะอะไรครับสำหรับวันนี้นะ มาดูกันต่อดีกว่านะ วนกลับเข้าทีมอาร์เซนอลเหมือนเดิม ทางด้านอาร์เซนอลนะครับ วันนี้นักเตะที่คาดว่าจะได้ลงสนาม มาดูกันรายชื่อผู้เล่นกันเลยดีกว่าครับ อาร์เซนอลจะมาในระบบ 4-3-2-1 นะครับ จะนับถอยหลังนะครับ เข้าสู่ความจริงนะฮะ 4-3-2-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นวอชเชสเชสนี่กองหลังทั้ง 4 จะมีบากาลีซันยานะครับนะบากาลีซันยาโรลองกอสเจนี่นะฮะ โทมัสแวะมาเล่นนะฮะ ไม่ได้ตั้งใจมาหรอกแกแวะมาเล่น คีแลนสกิปนะครับ ก็ต้องรอเช็คความฟิตอีกที ไม่ก็เอาคาร์ลเจนกินสัน ถ้าเอาคาร์ลเจนกินสันลงนี่เอาคีแลนกิฟฝืนๆลงดีกว่านะลูกนะ มาดูกองกลางครับอเล็กซง ยอสซี่เบนายูน ทีโอวาลคอร์สำหรับเบนายูนก็ต้องรอเช็คความฟิตอีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลน หรือไม่ก็อาจจะเป็นโทมัสโลเซกี้แชวินโย แล้วก็โรบินฟานเพอร์ซี่ที่ก็เป็นกองหน้าตัวหลักตัวเดียว แต่ถ้าเกิดโดนกบติดปุ๊บก็ไม่ต้องคุยกันเลยทีเดียวนะครับผม มาดูด้านฝากฝั่งของ AC มิลิงหรือ AC มิลานกันบ้างครับ จะมาในแผน 4-3-1-2 นะครับ ผู้รักษาประตูครับ คริสเตียน อาร์เบรตินะครับ อิกนาซิโอ อาบาเต้ ฟิลิสแม็กเซส เดียโก ซิวารูกา อันโตนินี อูบี้ เอมมานูเอลสันนะฮะ มาร์สฟานบอมเมล อันโตนิโอ โนชาริโน สเตฟาน เอราเชวีนะฮะ แล้วก็โรบินโย คู่กองหน้าจะเป็นโรบินโยกับสราตัน อิบราฮิโมวิชนะครับ สราตันเวลาเรียนหนังสือตอนสมัยเรียนหนังสือเนี่ย แกบอกว่าแกไม่ค่อยชอบเรียน เป็นเด็กที่เรียกง่ายว่าไม่ค่อยฉลาด เลยทำให้พฤติกรรมหรือพฤติกรรมของแกเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คล้ายๆกับ เจ้าเกรียนของแมนซิตี้นั่นคือบาโรเตลลี่นั่นเองนะครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้มาดูกันแล้วเนี่ย ทางด้านของ เอซี มิลานและทางด้านของอาร์เซนอลนั้น จะให้ผมมิสเตอร์ M1 ฟันธงแบบงงๆ ไม่ตรงไม่เป๊ะนะฮะ แต่ใครชื่นชอบผมก็สามารถตามกันได้ นะครับ สกอร์ที่ทางต่างประเทศให้มานะครับ อาร์เซนอลเนี่ยยังเป็นฝ่ายต่อรองอยู่นะครับ อาร์เซนอลก็ต่อถึง เสมอควบครึ่งนะครับยังจะมีกล้ามีหน้านะ มาถึงว่าอาร์เซนอลก็จริงแต่ดูจากฟอร์มการเล่นและตัวผู้เล่นเทียบกันแล้วตัวต่อตัววัดกันตัวต่อตัวเนี่ยเอซีมิลานน่าจะดูดีกว่า นะครับสำหรับใครที่เชื่อผมนะครับรักของมิสเตอร์ M1 ก็ติดตามผลงานกันได้ครับสำหรับวันนี้วิเคราะห์ฟันธงมาเลยครับอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอซี มิลานในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ 2 ในค่ำคืนวันที่ 6 มีนานี้ ฟันธงครับ ตี 2:45 นี้ปาฏิหาริย์ที่พี่กบว่า มีจริงแน่นอนอาร์เซนอลชนะครับ